วันนี้อยู่ในสวนนะครับต้องกราบสวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้อยู่ในสวนนะ วันนี้รถมาขึ้นล่อง โอ้ยร้อน แดดไม่ค่อยมีนะแต่ร้อนมาก ต้องกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ไม่ได้มี ขาตั้งกล้องมานะภาพอาจจะไหวๆนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นดงไผ่เก่านะ ครึ่งหนึ่งนะแบ่งครึ่งทำ จะลง จะลงผักกาดดอง เพื่อดูหญ้าให้หมูว่ามันมีอยู่ตรงไหนบ้างนะเพราะว่าผักกาดดองมันอายุสั้นนะ แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นก็ จะลง ตั้งโอนะ หรือว่าอะไรนะเขาเรียกกันเข่งชายใช่ไหมแต่ละพื้นที่ก็เรียกไม่เหมือนกันนะ เผื่อฟลุกนะเผื่อฟลุกราคาดีๆนะ อันนี้คือรถปั่นนะรถปั่นรถปั่นดินรถขึ้นล่อง รถขึ้นล่องขึ้นล่องผัก ปลูกกลางแจ้งนะไม่ได้ปลูกแบบไฮโดรนะ อันนี้ปลูกแบบกลางแจ้ง โอ้ยร้อน แบ่งครึ่งทำผักทำประมาณห้าไร่นะเนี่ยนะอันนี้ขึ้นล่องเสร็จละ เดี๋ยวตรงนี้ เลย เหลือชั่วโมงสองชั่วโมงก็น่าจะเสร็จแล้วจะเสร็จหรือเปล่า อ่า ภาพอาจจะไวๆหน่อยนะครับ เพราะว่าอากาศร้อน หิวด้วย มือสั่นด้วย ร้อนมาก รถเขาก็ดีนะพอตรงไหนพอตรงไหนมันเป็นกระเดิดมันไม่ตรงเขาก็จะมาซ้ำ อันนี้ อ่าเผื่อมีคนถามนะ อ่าเป็นรถของอานะ อ่าเขาคิดไร่ละ ห้าร้อย เห็นเขาบอกกันนะผมยังไม่ได้ถามเลยนะ แต่รถไถอะ ไร่ละหกร้อย แล้วก็ดันปรับพื้นที่ชั่วโมงละหกร้อย นี่ปรับแปลงนี้ปรับพื้นที่ไปทั้งหมดสิบ สิบห้าชั่วโมงนะรอบนี้สิบห้าชั่วโมง สิบห้าชั่วโมง นะครับให้ดูนะให้ดูการขึ้น นะการขึ้นล่องนะการขึ้นล่องผักนะครับผมนะครับต้อง ขอบคุณมากนะครับผมที่เข้ามารับชมกันนะครับผม อ่ะขอไปกินน้ำแป๊บหนึ่งนะครับผมสวัสดีนะครับ